เออเฮ้ย
เอาวิธีไป
คนปะ
สีเถอะ
ในบ้านนี้
Watch out!
เฮ้ยวิ่งออกมาหน้าถนนแล้ว
มึงยิงใครอ่ะ
อ้าวมีเพื่อนเหรอเนี่ย เฮ้ยชั้นสอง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 
ขึ้นเลย นี่ชาร์จบอทด้วยไอสัตว์
สุดยอด
I'm out. Need ammo.
ว่าไปทำไมกูไม่ชอบแม่หมอก่อนแรกวะ
เออทำไมวะไม่เพราะว่าตอนแรกเขามีผัวแล้วไง
เออจริงด้วย กูเคยเห็นเขาในเฟซบ่อยนะเว้ยแม่หมอคือก่อนที่จะรู้จักอ่ะ
มึงเห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ก็กูมีเพื่อนกับเขาในเฟซนานแล้ว
มิวยา มิว
อะไรวะ
ถอย
ปล่อยให้ไหล
ฮ่าฮ่า แหละ
ไป เดี๋ยวนี้มันเก็บ skin ปืนจากพวกไอ้นี่ไม่ได้แล้วเหรอวะพวกศัตรูอะ
ยา
เดี๋ยวพี่มีระเบิดให้อีกลูกหนึ่งเอาปะ
สัตว์ยามึงอย่าบัฟกันดิ
เลยนะ เฮ้ยรถ
ไหน มาดิโง่
นี่นะเสียงอ่ะ
เสียงเหี้ยกูไม่ได้ยินเลย ไอ้เหี้ยนี่มันยิงไอ้สัตว์
Search for vehicles.
มันก็มากูยิงเรียกขนาดนี้ละ
เอาเหอะเหี้ยมันโวยคุยอะไร
เดี๋ยวมึงเจอเพียงยาขับรถออกไป
เจอแม่หมออ่ะเดี๋ยวจบเลย เอางี้ดีกว่าแม่หมอสู้กูได้เปล่า
สู้อะไรก่อนสู้มาตานะ
ไม่ใช่สู้กูเนี่ย
สู้หมายถึง
กูโหดนะเว้ย เฮ้ยว่าไปเฮียดูเลทกว่ากูอะไร อะ
มึงเลิกเผยเจอทีดี
เฮ้ย
ไม่ให้ของมา คนละครึ่งอาจารย์ อันนี้จำไว้อะไม่ได้
เดี๋ยวแม่หมอสู้กูได้ป่าวะ
หมายถึงสู้เรื่องอะไรอะเพื่อน แข็งแรงแหละ
I got supplies.
ไม่ได้หรอกนะ ของบางขนาดนั้นนี่สู้ยาก
เฮ้ย ว่าจะเอาอันนั้นทับหน้ามึงก็ได้นะจ๊ะ
ต่อไป อย่างเฮียเลยยินฟุกปากเรื่องนี้เลยนะเขินไอ้เฮียคุยแล้วเขิน
มึงอะชงมาเองนะไอ้เหี้ย
แม่เกิดมันไม่มีน้องอยู่เนี่ยคุยได้เลยเว้ย
Marked a location.
เออจริง
มีน้องอยู่ว่าไปเฮียนิ่งเลย
จริงทำเหี้ย
ไม่กล้าพูดอ่ะ
มิวก็ดูไว้นะสันดานไอ้จ่า
เอาไอ้สัตว์ควยเลยอ่ะ
มีเมียแล้วก็ทำ
ทำไมอะทำไม เป็นเรื่องไหมแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเขายิงอะไรกันนักหนาเนี่ย
ทดลองโลก
ยังไม่ได้ M4 เลยว่ะ
เฮ้ย
เอางี้กระเป๋ากูยังมีกระเป๋าหนึ่งอยู่เลย
ก็หาดิ
มึงมัวแต่เพ้อเจ้อถึงแม่หมอไงมึงไม่ยอมหา
เออ มึงหยุดเพ้อเจ้อก่อนดิเพื่อน ไอสัตว์ทีนี้ก็เงียบเลยนะมึงอะ
แม่หมอไงแม่หมอ
ทำไมนะมึงชอบแม่หมอตรงไหนนะจ๊ะ
ตกลง F7 ใส่เก็บเสียงมันนิ่งวะ
อะไร
ตูดไอ้เหี้ย
ใครชอบแม่หมอวะ
มึงชอบแม่หมอตรงไหนนะ
ไม่ได้ชอบ
อ๋อเหรอ บอสแล้วเมื่อกี้หมายความว่าไง
นึกว่ากูไม่รู้เหลี่ยมเหรอไอ้สัตว์
ไอ้นั่นเดี๋ยว
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ
ฮะเปล่า
มึงคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอพวกมึงอะ
เออมึงโง่ไอ้ควาย
ผิดพลาดอะไรไอ้เหี้ยจะไม่เล่นกูอะเล่นยากว่ะโทษที
กูบอกให้มึงโดนมัดตัวแน่จ้า
อเด
มึงรอดูเลยไอ้เหี้ย
กูรอ